ดูแลได้อยู่ ตัวนี้โอเคถ้าเขาสู้ เอ้ยตัวนี้สูสีแหละตัวนี้การเปลี่ยนแปลงเยอะ
บุญประโคนผู้ช่วยป้องกันจังหวัดบุรีรัมย์ ในฐานะตัวแทนท่านปลัดจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ไม่มีขาดตกบกพร่องนะครับ ในขณะเดียวกันเป็นการแถลงที่ไม่ต้องมีการลงมติดังนั้นสมาชิกไม่ต้องลงมตินะครับก็จะเป็นเรื่องของทางเจ้าหน้าที่จะเอา ครับ
เรียนท่านประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดบุรีรัมย์ รณรงค์ขอรับการสนับสนุนจากองค์กรหน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐและเอกชน เพื่อจัดหาเงินเข้ามาสมทบกองทุนให้ได้อย่างน้อย หนึ่งร้อย ล้านบาท เพื่อสนับสนุนให้เป็นการเป็นทุนการศึกษาแก่ลูกหลานคนบุรีรัมย์ที่มีความพร้อมทางสติปัญญา แต่ไม่มีความพร้อมทางกำลังทรัพย์ กองทุนส่งเสริมการศึกษาของลูกหลานคนบุรีรัมย์มีวัตถุประสงค์สำคัญ สาม ประการ คือ หนึ่ง สนับสนุนทุนการศึกษาให้เยาวชนได้เรียนตามหลักสูตรอย่างทั่วถึง เพื่อเป็นปัจจัยพื้นฐานในการดำรงชีวิตประจำวัน ทั้งในปัจจุบันและอนาคต สอง สนับสนุนการศึกษาให้เยาวชนที่มีความสามารถพิเศษได้เรียนตามความต้องการ เพื่อกลับมาเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาจังหวัดบุรีรัมย์ โดยจัดทำโครงการ หนึ่ง ตำบล หนึ่ง ทุนการศึกษา ให้แก่นักเรียนที่มีความสามารถพิเศษ จนจบการศึกษามากเท่าไหร่ ยิ่งบ้านเมืองยิ่งเจริญก้าวหน้ากับยิ่งยากจน มีหนี้สินเพิ่มมากขึ้น และมีความจะมีรายจ่ายมากขึ้น ซื้อข้าวของเครื่องใช้ฟุ่มเฟือยมากขึ้น ขณะที่ประชาชนส่วนใหญ่ แม้จะมีรายได้เพิ่มขึ้น แต่ก็มีหนี้เพิ่มขึ้น เรียกกันว่ารวยกระจุกบริหารงานขององค์การบริหารส่วนจังหวัดบุรีรัมย์นับจากนี้ไป จะเน้นการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน โดยมีนโยบายที่สำคัญ สาม ประการคือ หนึ่ง การจัดตั้งกองทุนชีวิตประจำวัน และมีความสามารถที่จะปลดหนี้ปลดสินได้ เป็นความต้องการลำดับแรกจะลงมือทำทันทีก็คือ การจัดตั้งกองทุนส่งเสริมอาชีพของคนบุรีรัมย์ หนึ่งร้อย ล้านบาท เพื่อใช้ในโครงการสำคัญ สอง โครงการคือ จนผู้ที่ประสงค์จะมีอาชีพอิสระ ทั้งอาชีพการเกษตร อาชีพค้าขาย อาชีพ หนึ่งจุดสอง โครงการจัดหาแหล่งทุนและวัสดุอุปกรณ์เพื่อการประกอบอาชีพ อาชีพและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในฐานะตัวแทนประชาชนทุกระดับ เข้ามามีส่วนร่วมมากที่สุด ทั้งนี้แต่ยังเดินทางไปท่องเที่ยวในสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ คนบุรีรัมย์มีรายได้เพิ่มขึ้น มีงานทำเพิ่มขึ้น องค์การบริหารส่วนจังหวัดคนบุรีรัมย์ หนึ่งร้อย ล้านบาท เพื่อใช้ในการสนับสนุนส่งเสริมให้เยาวชนประชาชน หันมาให้ความสนใจเล่นกีฬามากขึ้นส่วนลูกหลานของคนบุรีรัมย์ทั้งในระดับอาชีพ กีฬาทั้งในระดับกีฬาอาชนนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศมากขึ้น ในฐานะเมืองกีฬา และมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาท่องเที่ยว องค์การบริหารส่วนจังหวัดบุรีรัมย์จะจัดสรรงบประมาณส่วนจังหวัดบุรีรัมย์ดังนี้ นโยบายการบริหารองค์การบริหารส่วนจังหวัดบุรีรัมย์ สี่ ปีนับจากนี้ไป ให้เป็นสังคมที่สังคมอยู่ดีมีสุข โดยมีเป้าหมายที่จะพัฒนาคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนชาวบุรีรัมย์ให้มีความกินดีอยู่ดีมีความสุขเป็นเป้าหมายหลัก เราจะยึดประชาชนความต้องการของประชาความต้องการของประชาชนเป็นศูนย์กลางของการทำงาน และเป็นเป้าหมายการทำงานขององค์การบริหารส่วนจังหวัดบุรีรัมย์นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป สี่ ปีจากไปนี้คุณภาพชีวิตของประชาชนชาวบุรีรัมย์จะต้องดีขึ้นกว่าเดิม มีความสุขมากขึ้น คนบุรีรัมย์จะต้องเป็นคนที่มีความสุขที่สุด แม้จะไม่ใช่คนที่รวยที่สุด จังหวัดบุรีรัมย์จะเป็นจังหวัดแรกในประเทศไทยที่จะใช้ดัชนีชี้วัดความสุขของประชาชน เป็นเครื่องวัดความสำเร็จในการบริหารงานของฝ่ายบริหารขององค์การบริหารส่วนจังหวัด เพราะเราเชื่อว่าความสุขมวลรวมประชาชนสำคัญกว่าผลิตภัณฑ์มวลรวมประชาชาติ ซึ่งเป็นดัชนีชี้วัดความสำเร็จแบบเดิมที่ใช้กันมาอย่าง